สวัสดีจ้า เราก็มาต่อกันนะจ๊ะ EP 2 นะ EP 2 จากคลิปที่แล้วนะจ๊ะเรื่องเล่านะอันทรงคุณค่านะจ๊ะ จากฝรั่งนะที่สามารถเปลี่ยนชีวิตนะคนไทยนะจ๊ะยกระดับจิตยกระดับใจนะให้คนไทยแล้วก็พอระดับจิตระดับใจยกแล้วเนี่ยระดับคุณภาพชีวิตก็ยกขึ้นนะดีขึ้น ก็ พอทุกคนหรือมากสุดเนี่ยในประเทศเนี่ยดีขึ้นนะทุกครอบครัวนะยกกันขึ้นมา มีอย่างน้อยมีคนนึงในครอบครัวที่เป็นแล้วดีขึ้นก็ยกทั้งครอบครัวขึ้นมานะดีขึ้นสะดวกสบายขึ้นมีชีวิตจิตใจดีขึ้นมีความสุขขึ้นรวยขึ้น สำเร็จสมปรารถนากันอย่างเงี้ยเนาะ ทั่วประเทศก็ดีขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดนะ กันเนาะเราก็ มาต่อกันเนาะที่แล้วนะเรา คุยกันอันนี้เป็น EP 2เนาะเราคุยกันถึงเรื่องเล่าเราเล่าจบไปแล้วเนาะเราก็มา พูดถึงตรงที่ว่าเพื่อนๆเนาะพอฟังเรื่องเล่าแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะเป็นคนฝั่งไหนแบบไหนเนาะก็เล่าไปถึงพูดไปถึงว่าในแบบคน ทั่วๆไปนะคนส่วนใหญ่แล้วก็ เราก็มาถึงคนถ้าเป็นแบบชายคนนั้นถ้าเป็นแบบชายคนนั้นที่เขาสำเร็จที่เขาสมปรารถนาในเป้าหมายของเขาในความปรารถนาของเขานะสำเร็จสมหวังเนี่ยเขาเป็นยังไงนะเขาก็คือเหมือนกับว่า มันก็คือก็ต้องเทรนนะต้องบางคนก็ว่ายากก็คือ คนปกติเขาไม่ทำอะไรเขาก็ว่ามันก็ง่ายไงใช่ป่ะเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ได้ต้องมาเทรนอะไรเขาก็ปล่อยไปตามกระแสตามสถานการณ์ลบมาก็ทุกข์ไปหรือว่าสถานการณ์แย่มาก็ทุกข์ไปด้วยหรือว่าเรื่องลบมาก็ เจอใครลบใครอะไรมาก็ทุกข์กังวลเครียดไปตามนั้นตามที่ ปกติทั่วไปคนส่วนใหญ่ก็เป็นกันอย่างเงี้ยแต่พอ แบบชายคนนี้แบบคนที่ แบบชายคนนี้ที่เขาสำเร็จเนี่ยเขาก็ต้องเทรนเนี่ยเขาก็ต้องมีการ train ตัวเองนะมันก็ จากไม่ต้องทำอะไรมันต้องทำอะไรมันก็หลายคนก็ว่าไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องยากใช่ไหมก็ต้องมา train ทักษะตัวเองมา train จิต train สมองตัวเองนะให้คงมีสติรักษาสติรักษาอารมณ์นะรักษาความอารมณ์บวกความคิดบวกความรู้สึกบวกดีๆเนี่ยหรือว่าโฟกัสของตัวเองเนี่ย แล้วการมุ่งมั่นในเป้าหมายของตัวเองนะการ ตั้งมั่นนะ ให้ ยืนหยัดในเป้าหมายของตัวเองอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างเรื่องของการรักษาอารมณ์อย่างเงี้ยก็ อย่างใครที่ หลายคนที่ไม่ได้เดินทางนี้นะไม่ได้เลือกแบบนี้เขาปกติทั่วไปเขาก็อาจจะระเบิดไปละ ระเบิดไปแล้วตั้งแต่โดนหัวเราะเยาะโดน เพื่อนๆกระหน่ำ กันถากถางกันสารพัดหัวเราะเยาะก็อาจจะตะบะแตกหรือว่าคือ แบบปกติทั่วไปก็ยังไม่อยู่ก็อารมณ์เสียหงุดหงิด โมโหโกธาอะไรไปแล้วหรือว่าผิดหวังหรือว่า รู้สึก เขาเรียกอะไรไม่มั่นคงไม่มั่นใจ โลเลลังเลอะไรอย่างเงี้ยก็คือลบนะรู้สึก ดึงลงลบ ความรู้สึกลบทั้งหลาย ดึงลงนะฮะ ไปแล้วเนาะ แบบนี้ก็คือ <coughs> แต่เขาเนี่ย ก็คือแบบคนที่แบบเทรนแล้วนะแบบเขาเนี่ยคือ ทำการ train ทักษะสมองตัวเองจิตตัวเองนะอยู่เสมอเนี่ยเขาก็ยังยืนหยัดคงยืนหยัดยังคง confirm นะเป้าหมายนะของเขาความปรารถนาของเขาเชื่อในตัวเองเขาก็ยังคงเชื่อในตัวเองนะ ต่อไปนะไม่ว่าใครที่ จะมาต่อต้านคัดค้านคนรอบข้างเพื่อนฝูงจะ หัวเราะเยาะอะไรขนาดไหนเขาก็ยังเชื่อในตัวเองนะแต่ผลลัพธ์แล้วผลลัพธ์เนี่ยที่เขาได้เนี่ยผลลัพธ์มันหอมหวานนะที่เขาได้รับจากการเชื่อตัวเองของเขานะจากสิ่งที่เขา มุ่งมั่นตั้งใจนะยืนหยัดเนี่ย ก็คือการความปรารถนาของเขานะที่เขาสำเร็จในความปรารถนาได้ความปรารถนาของเขาเป้าหมายของเขาสำเร็จนะเขาก็ ผลลัพธ์อันของหอมหวานของเขาที่เขาได้รับนะอันนี้ก็คือ เพื่อนๆนะอยากเป็นคนแบบไหน อยากเป็นคนแบบไหนนะ ลองคิดกันดูลองเลือกกันดูนะตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยมันก็มี ให้เห็นเนาะ อยู่ ประมาณที่ว่า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเป้าหมายมีความปรารถนาเนาะที่ ตั้งเอาไว้เนี่ยแล้วเพื่อนๆเนี่ยไปฟังนะหรือไปพูดไปบอกนะคนที่เขาไม่เชื่อคนที่เขาไม่รู้เนี่ย เขาไม่เชื่อเขาต่อต้านเขาคัดค้านคนที่เขาไม่รู้แล้วเขาไม่เชื่อเนี่ยมันก็จะเกิดนะ สองสิ่งนี้ได้เนาะ สองสิ่งนี้เนี่ยก็ข้อหนึ่งเนาะ พวกเขาเนี่ยก็จะคนทั่วไปรอบข้างรอบตัวเพื่อนๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวออกไปคนใกล้ตัวสุดอะครอบครัวคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะเพื่อนร่วมงานอะไรคนรู้จักทั้งหลาย เขาก็จะเทรนเพื่อนๆด้วยซ้ำนะให้ไม่เชื่อไปกับเขาด้วย ก็จะเป็นการ train นะในการคัดค้านของเขาการต่อต้านไม่เห็นด้วย ของพวกเขาเนี่ยถ้าเพื่อนๆไป ไม่หนักแน่นไม่ยืนหยัดนะในความปรารถนาในเป้าหมายของตัวเองเนี่ยเพื่อนๆก็จะโอนเอียนโอนเอ็นนะ เอ็นเอียงนะและเหมือนไม้หลักปักเลนนะก็จะไม่เชื่อไปกับพวกเขาด้วยนะฮะก็ ก็ไม่ต้องได้ก็ไม่ต้องก็คือไม่ต้องสำเร็จอะไรอะก็ไม่ต้องสำเร็จอะไร ก็จะไม่เชื่อไปแบบพวกเขาด้วยนะหรือว่า ข้อ2ก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยก็เกิดความรู้สึกเอาละนะขุ่นเคืองหรือว่าไม่พอใจโกรธโมโหโกธาลังเลนะไม่มั่นใจสงสัยหรือว่า ไม่หนักแน่นอะอย่างที่ว่าไปไม่ยืนหยัดก็ ออกมาจาก กฎธรรมชาติแล้วจาก vortex จากกฎธรรมชาติจาก กฎธรรมชาติก็คือความที่เพื่อนๆก็ฟังกันมาแล้วเนาะหลายคลิปต่อหลายคลิปเนาะก็คือกฎธรรมชาติ อยู่ในความดีงามความ อุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างเนาะมีแต่ความดีความบวกนะฮะเพื่อนๆก็พอขุ่นเคือง ทุกอย่างอารมณ์ลบ ออกก็ลบทุกอย่างแย่ลบอารมณ์ตกหงุดหงิดกลัวเครียดกังวลไม่ลังเลไม่หนักแน่นไม่ อะไรแล้วไม่ยืนหยัดแล้วก็ออกมาจาก ห้วง <coughs> vortex ของ กฎธรรมชาติแหละก็คือล้มเหลวก็คือไม่ได้ไปอดไม่สำเร็จ ความปรารถนาก็คือไม่ได้อีกไม่ได้อีกแล้วแล้วก็ไม่สำเร็จอีกแล้ว อดเติม S 108ตัวอีกแล้วอย่างเงี้ยก็ คือไม่สำเร็จเหมือน คนทั่วๆไปปกติทั่วๆไปนะฮะ ที่อาจจะไม่ได้มี ไม่ได้สำเร็จอะไรที่เป็นเตะตาหรือว่าเป็น ชิ้นเป็นอันที่เป็น อะไรที่มันยิ่งใหญ่เนาะได้อย่างเงี้ยก็เป็นแบบ ปกติทั่วไปไปแบบนั้นนะเนาะ ก็เนี่ยมันก็ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้อง พอฟังแล้วเนี่ยเนาะก็คิดดูว่าอยากเป็นแบบไหนอยากเป็นคนแบบไหนอยู่ฝั่งไหนเนาะมันก็แน่นอน ก็ตรงนี้ก็คือ แล้วแต่นะ คนเลือกแต่แน่นอนคนที่เข้ามาฟังนะเข้ามาฟัง เพจนี้เข้ามาฟัง WEALTHY Kids กันเนี่ยมาดามครูเนี่ยเนาะก็เป็นคนที่ คิดว่านะส่วนใหญ่ก็คือเข้ามาฟังตรงนี้มาเรียนรู้ตรงนี้มา รับข้อมูลดีๆเหล่านี้เนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นพัฒนาชีวิตนะเพื่อที่จะ พัฒนาคุณภาพชีวิตจิตใจยกระดับจิตระดับใจให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยเนาะก็คิดว่ามาดามครูคิดว่าก็น่าจะเลือกคงจะเลือกข้อ2คงจะเลือก ตามแบบชายคนนั้นกันนะ หวังว่านะปรารถนานะให้ ที่เลือกกันแบบชายคนนั้นกันเนาะ แต่ใครที่ เขาจะเลือกอีกแบบปกติทั่วไปที่เป็นอยู่ปกติธรรมดาเป็นอยู่ทุกวันปกติอันนั้นก็ไม่ผิด ก็เป็นสิทธินะของแต่ละคนก็ แล้วแต่อยากแล้วแต่ชอบเนาะก็ยัง ก็แล้วแต่ <laughs> แต่แล้วแต่ความ ปรารถนาแล้วแต่ความชีวิตแต่ละคนไปนะหลายคนก็อาจจะคิดว่าไม่อยากทำอะไรนะอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะไม่อยากทำอะไรเพราะว่าการที่เราเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยเรื่องของกฎธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นการที่เราเนี่ย ต้อง train ตัวเองนะจากปกติไม่ต้องทำอะไรนะก็ปล่อยไปแต่อย่างนั้นธรรมดาไม่ต้องทำอะไรแต่เราต้องมา train นะมา train จิต train ตัวเองนะให้อยู่ในโฟกัสในร่องในรอยใน vortex ในกฎธรรมชาตินะใน อะไรที่ดีงามในความดีงามในพลังบวกความบวกทุกสิ่งอย่างนะแล้วก็ แน่นอนผลลัพธ์ที่จะได้เนี่ยในการ train ของเพื่อนๆเนี่ย หอมหวานแน่นอนนะก็คือความปรารถนาของเพื่อนๆความสำเร็จ ที่เพื่อนๆต้องการนั่นเองนะความมั่งคั่งความร่ำรวยความสุขความ สัมพันธ์ที่ดีความดีเลิศทุกด้านของชีวิตเนาะแน่นอนอันนั้นก็คือผลลัพธ์ของมันนะก็คือ ที่เพื่อนๆ เทรนมาทำมาก็คือ สำเร็จสมปรารถนาเนาะ โอเควันนี้นะคะก็มาดามครูเนาะก็มีเรื่องดีๆนะความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันเท่านี้เนาะก่อนแล้วก็เดี๋ยว ก็พบกันใหม่คลิปหน้าต่อๆไปเนาะก็ เหมือนเดิมนะคะมาดามครูนะ รักคนไทยคนเยอรมันเนาะแล้วก็คนทั่วโลกเนาะทุกสิ่งอย่างนะประเทศไทย ทุกสิ่งอย่างแล้วก็ปรารถนาเนาะให้คนไทยประเทศไทย คนทั่วโลกทุกสิ่งอย่างมีแต่ความสุขนะ มีแต่ความสนุกสนานความดีเลิศทุกสิ่งอย่างดีเลิศ ความ มีแต่มั่งคั่งร่ำรวยกันหัวเราะกันมีความสุขนะ ก็คิดอะไรก็สำเร็จสมปรารถนาเนาะ โอเคก็พบกันใหม่ครั้งหน้าเนาะครั้งนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีไปยังสวัสดีมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเฮงปังโชคดีทุกคนจ้าอันนี้ขาดไม่ได้รับเอารับไปเลยนะรับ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 นะรีบบอกรับรับรับกันเลยเนาะก็เอาไปเลยตามนั้นได้ตามนั้นเอาไปเชื่อตามนั้นด้วยนะรับแล้วก็เชื่อด้วยนะว่าได้เพื่อนๆได้เนี่ยที่รับไปเนี่ยให้ไปอวยพรไปเนี่ยได้นะเพื่อนๆได้แน่นอนโอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะ love you bye bye